โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บูรณา,าการความร่วมมือเดินหน้ารณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งแก่ประชาชนจัดบริการวิชาการโครงการรณรงค์เนื่องในวันมะเร็งโลกประจำปี2567 stand up to cancer toaster ภายใต้ทีม close the care gap ลดวิกฤตปิดช่องว่างลุกขึ้นสู้มะเร็งไปด้วยกันร่วมรณรงค์ลดวิกฤตโรคมะเร็งในประเทศไทยสร้างการตระหนักแก่ประชาชน เพราะทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดอุบัติการ์โรคมะเร็งได้พร้อมทั้งผลักดันและร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งแห่งชาติของประเทศไทยเพื่อร่วมกันลดวิกฤตปิดช่องว่างให้คนไทยสามารถเข้าถึงการป้องกันดูแลแล,และรักษาโรคมะเร็งที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมโดยมีรองศาสตราจารย์ในแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายร่วมเณรนค์จากทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติสมาคมมะเร็งนรีเวทไทยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสอปอสอชสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครโดยศูนย์บริการสาธารณาสุข5 3ทุ่ง2ห้องสโมสรน,นักศึกษาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บริษัทซาบีนาจำกัดมหาชน โดยได้จัดขึ้นณนชั้น1โรงพยาบาลจุฬาภรขนาด400เตียงถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ครับค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะที่ได้มาร่วมง,งานแล้วก็รักเองก็อยากจะเป็นกําลังใจให้ผู้ป่วยมะเร็งต้อมนมด้วยดูแบบว่า,วาสนุกมากๆน้องๆเขาใจกันมากเลยค่ะแล้วก็วิธีมีพี่ๆเขาบอกว่าช่วยบอกวิธีการเย็บแล้วก็ค่อนข้างที่จะง่ายค่ะเพราะว่า,วาทางซามีนาเขาผลิตตัวโครงของเต้านมเทียม มาได้ดีมากๆทํทำให้แบบว่าวิธีการเย็บก็คือง่ายคือแล้วก็มีน้องๆคอยให้คำแนะนำเลยคครั้งแรกเลยค่ะครั้ง,ง,งแรกเลยค <c oughs> ่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยแบบไม่คือเรารู้สึกว่าแบบมันอยู่ไกลตัวเรามากๆเรื่องของมะเร็งต้านนมแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ใกล้ใกล้ตัวเราสุดๆเลยแล้วก็ได้มาใกล้ชิดแล้วก็ได้มาศึกษาแล้วก็ได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมก็รู้สึกว่ามันควรที่จะแบบ ศึกษามันมากขึ้นจริงส่วนตัวมีคุณคุณคุณนาที่บ้านค่ะเขาเป็นมะเล็งเต้านมแล้วก็ได้ได้ตัดเต้านมไปแล้วได้ตัดเต้านมไปแล้วก็เราก็ได้คุยอยู่กับท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ ต้องคือเราต้องบอกเลยนะคะว่าผู้ป่วยที่เขาเป็นมะเร็งต้านมอมะเขาต้องการกําลังใจแล้วบางคนอ่ะบางคนเขาสูญเสียความมั่นใจไปในเรื่องของการต้ตองตัดเต้านมแล้วเราก็ดีดีใจมากๆที่มีโครงการแบบนี้ในการทเต้านมเชียมให้กับผู้ป่วยให้เขาเกิดความมั่นใจมากขึ้นค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือสู้ๆค่ะเพราะว่าทุกอย่างรักคิดว่ามันมีมันมีทางออกแล้วมันแล้วเราก็มีทางการแพทย์ทางแพทย์ของเราก็แบบไปพัฒน,นาไปไกลมากๆแล้ว ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะก็ให้สู้ๆค่ะก็เป็นกำลังใจให้